เอ๊ะมาเริ่มวิดีโอด้วยอาหารกัน ดูดีจังเลยนะ
แมนดี้ของพี่นะน่าอร่อยจัง
เสร็จหนูล่ะ
ตัวดีมานี่นะ
แน่จริงจับให้ได้
แมนดี้ ระวัง
โอ้แย่แล้ว พี่เด็กตัวแสบ
ร้าย
เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
นี่มันโอ้ ลำโพงพ่อ
น้องเป็นคนทำ
เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะพ่อจะส่งพวกลูกไปอยู่ฟาร์มกับคุณลุง เอาล่ะมาถึงแล้ว
ว้าวว้าวฮะ เรื่องจริงเหรอเนี่ย สุดยอดเลย
กลิ่นแย่จัง ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย อีพ่อน่าจะเตือนฉันเรื่องโคลนหน่อยนะ ไม่มีทาง ฮะเดี๋ยว รถของฉันล่ะ
มายา ดูอยู่บนหลังม้าเห็นไหมเย้
ไม่นะนี่มันฝันร้ายชัดๆอุ้ยก้นของฉัน ฉันเกลียดที่นี่ พ่อรถของหนูหายหนูเกลียดที่นี่มารับหนูกลับบ้านที
ไม่ลูกรักพ่อจะไปรับตอน6 โมงขอให้สนุกนะ แล้วดูแลน้องด้วยล่ะ
ไปอยู่ไหนแล้ว แมนดี้ ช่างเหอะ อีไปอาบน้ำดีกว่าฉันที่นี่จะมีจากุชี่ไหมนะ ฮะ <gasps> โทษทีค่ะสวัสดีค่ะคือว่า
โอ้มายาหลานมาเยี่ยมลุงแล้วเนี่ย
ค่ะหนูเอง
ลุงว่าหนูต้องไปอาบน้ำก่อนนะ
ไม่เห็นมีจากุชี่เลย
นี่ฝักบัวเจ๋งใช่ไหมล่ะปรับแรงดันได้ด้วยนะ
ฮะเอาจริงเหรอ
ใช้เร็วเขาเดี๋ยวน้ำมันหมดนะ
ค่ะ <laughs> แรงได้แค่นี้เองละมั้ง ไม่พอหรอก
โอ้ใช้เวลาเป็นชาติแน่ๆเลย มาเพิ่มแรงให้มันกันเถอะ
พอแล้วพอ
มายาลุงขอโทษนะ
ฉันมองไม่เห็นเลย แสบตาจังโอ้
เดี๋ยวมายาเดี๋ยวลุงจัดการเองหายใจเข้าลึกๆ เรียบร้อยดีขึ้นเยอะ เช็ดแห้งซะละ ดีขึ้นไหม
ขอบคุณค่ะลุง อี
โอ้ โทษทีนะนั่นของลุงเองนะ โอ้ลุงมีอะไรให้หลานด้วยนี่ของเจ้าตัวเล็กด้วย
ยายเด็กแสบนั่นเอ้าน้องสาวละคะ
ลุงไปซื้อของก่อนนะขอให้สนุกละ
บายพระเจ้าพระเจ้าเธอหายไปไหนแล้วโทรตามก่อนฮะไม่มีสัญญาณหรอบ้าจริง 4G เป็นไปได้ไงเนี่ย อย่างน้อยขอขีดเดียวก็พอ ไม่ยังไม่ขึ้น นี่มันฝันร้ายชัดๆไม่มีขีดเลย ฉันเกลียดที่นี่มาสิมาเร็ว <gasps> ในที่สุด พอให้โทรออกได้แล้วสัญญาณมาแล้วเย้โอ๊ย
ต้นไม้งอก
สมองแทบไหล ไม่นะ หน้าสวยๆของฉัน ต้นไม้โง่เฮ้ออุ้ยเท้าสวยๆของฉัน โอ้ฮะ อะไรน่ะ
โจมตี
แมวพึ่งแมวพึ่ง
ถ้าเจอเธอฉันจะ
ไม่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 
ฉันยังไม่มีพลาดแน่ๆธรรมชาติช่างวิเศษจังเลยเอออะไรเนี่ยเอ้ยช่างมันเถอะ
ซ่อนต้องซ่อน
เธอไปไหนแล้วเนี่ยตรงนั้นไง
ไปหรือยังนะ โอ้ยโอ้ยคันจังผึ้งต่อยโอ้ยเจ็บจัง หาอะไรมาแก้ผึ้งต่อยก่อนเจ็บ ครีมสำหรับผึ้งต่อยเยี่ยมเออ ออกมาสิ ทำไมมันไม่ออกมาล่ะ อี โอ้ ในที่สุดโล่งอกไปที <gasps> ห้ามเอาเด็กเข้ามาหรอ ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ซ่อนขนมเลย เธออยู่ข้างในหรือเปล่านะ
นะอร่อยง่ายๆฮะ
เดี๋ยวรู้กันยายตัวแสบฮะไม่ใช่ขนมไม่ใช่แมนดี้ เทปนี้มันอะไรน่ะ มีทางเดียวที่จะรู้ได้ โอเคเด็กไม่ควรดูนะไปหาแมนดี้ดีกว่า ถ้าอยู่ตรงนี้จะได้วิวพาโนรามา ไม่ยังไม่พอ เดี๋ยว โอ้ยธรรมชาติช่างแย่จริงโอเคได้เวลาเข้าโหมดพี่สาวจริงจังแล้ว กับดักขนม สุดยอดความคลาสสิก ไม่เว้นแม้แต่ที่ฟาร์ม เรียบร้อยทีนี้ก็แค่รอ ฉันน่าจะคิดได้ไวกว่านี้นะ <laughs> ฮัชชิว ทำงานแล้ว เสร็จฉันล่ะได้เวลากลับบ้านแล้วแมนดี้ ไหนดูสิโอ้ เธออยู่ที่นี่หรือเปล่า แมนดี้ โอ้ โอ้แปลกจัง ผู้ เธออยู่ไหนน่ะ ฮะ อยู่นั่นไง เธอสมควรโดนแกล้ง เจอนี่หน่อย ระเบิดบัตเตอร์ครีม เอาให้เละทั้งหัว โดน
อะไรเนี่ย
เออ เฮ้ย มีกระรอกอยู่ในกางเกงฉันนะฮะ
หน้าฉันโอ้ ฉันเกลียดที่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ รู้แล้วว่าจะหาเธอเจอได้ไง เธอชอบขนมหวานบางทีกลิ่นแพนเค้กหอมๆอาจจะดึงดูดเธอมาหาฉันแผนดีๆและไม่ยุ่งยากอะไร ฮะข้อความเหรอ โอ้เกือบ6 โมงแล้วต้องรีบแล้ว มาทำแพนเค้กแสนอร่อยกัน เฮ้อ จะถึงแล้ว โอ้ มันเปิดอยู่นี่ ใครเปิดทิ้งไว้แบบนี้ ฉันไม่มีเวลาแล้วนะ ยังมีแป้งพอสำหรับแพนเค้ก2-3 ชิ้น นมใส่ให้ต้องหมด ไข่ด้วย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดอีกใบเปลือกไข่มีแคลเซียมนะ เยี่ยมไปเลยโอ้
ไม่ได้ปิดฝา
ฉันเกลียดที่นี่ฉันอยากกลับบ้าน
มายาพี่อยู่นี่เองเดี๋ยวเอาดอกไม้มาให้ละ
อยู่นี่เอง
ซอมบี้
เดี๋ยวเฮ้
อย่าเข้ามา
พี่ไม่ใช่ซอมบี้นะ
ซอมบี้
ถึงจะเหมือนแต่ก็ไม่ใช่
อย่าเข้ามานะ ออกไปเลย
พี่เองแมนดี้
ซอมบี้ ลูกค้าช่วยด้วย
สาว
หนูเป็นซอมบี้แล้ว
แมนดี้ฉันเองมายา
ซอมบี้ชัดๆเลย
ไหนดูสิ
ไม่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  โอเคพอที
นี่มายา
ว่าแล้วเชียว
ใช่ฉันเอง
สวัสดีลูกสาวของพ่อ เด็กๆเป็นไงบ้างลูก
สุดยอดไปเลยขออยู่สักอาทิตย์ได้ไหมคะนะได้โปรด
มายาลูกคิดยังบ้าง
แต่พ่อคะวันจันทร์คือวันที่หนูเปิดเทอมวันแรกนะหนูต้องเตรียมตัวค่ะ
ก็ได้โอเคมินตี้พรุ่งนี้พ่อจะมารับหนูนะ
พรุ่งนี้ได้เลยค่ะ
โอเคหลานรักไปดูเทนนิสกันดีกว่า โอเคส่วนลูกก็ไปหาหมอกันเถอะ เฮ้ย
เป็นวันที่อากาศดีจริงๆฮะ อีหาดนี่มันบ้านนอกจริงๆไม่ได้
ครับคุณ
นี่มันบ้านนอกมากทำอะไรหน่อยสิ
ได้ครับ โอ้ โอ้โห
ดีขึ้นหน่อย
นี่ค็อกเทลครับ
เยี่ยมแต่แดดร้อนไปหน่อยนะ
สักครู่นะครับ
ดีขึ้นเยอะเลย
เป็นวันที่ดีจริงๆเลยฉันชอบที่นี่จัง
เฮ้ยรอฉันด้วย
ไปว่ายน้ำดีกว่าลุยกันรูบี้อ่ะ อุ๊ยอุ๊ยโอ้ โอ้ยร้อนจังเลยอ่ะ แต่ฉันไม่มีเงินซื้อรองเท้าอ่ะ
พรมแดงมาแล้วครับ
ในที่สุดหมวดไปทำอะไรอยู่ฮะ
ฉันก็อยากว่ายน้ำนะเอาละลุยเลยโอ้โอ้โอ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวฉันทิ้งของไว้ตรงนั้นเหรอ โอ้ไม่นะโถ่เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนโอ้ยนี่ไง
มันเย็นเกินไปอัลเฟรดจัดการหน่อย
ไม่ต้องห่วงครับผมมีนี่ อ๋อ
กล้าดียังไงอัลเฟรดช่วยฉันที
โอ้ ไม่ต้องห่วงครับผมจะ
น้ำเย็นจังเลยเนี่ยโอ้โอ้อุ๊ยอุ๊ยแอร์
โอ้ดูเหมือนน้ำจะอุ่นขึ้นนะ ดีขึ้นเยอะเลยเยี่ยม
อ๋อผม หมายถึง ไม่เป็นไรครับคุณหนู
เป็นวันที่ดีจังเลย
อุ๊ยเดี๋ยวนะอะไรอะ ตาแก่นั่นใครอะแล้วทำไมเอาแต่มองของของฉันล่ะเฮ้ย ขโมยอะฉันต้องปกป้องของของฉัน
โอ้
คิดขโมยของงั้นเหรอ ขโมยแก่เอ้ยฮะ
เออฉันว่าฉันได้ยินเสียงคนนะ โอ้จะช่างเหอะกลับบ้านดีกว่า
เอาล่ะต้องแพ็คของพวกนี้ก่อนแบบนี้จะขโมยได้อีกไหม <laughs> ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยว้าวเฮ้ยมันหนักกว่าที่คิดนะเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วย
คริส
โอ้ช่วยด้วย
ฮีโร่ของฉัน
เป็นอะไรไหม
นั่นเขานี่กับยายนั่น เอาล่ะฉันจะลองจมน้ำแบบนั้นดูบ้าง ช่วยด้วยช่วยทีได้โปรดฉันจมน้ำ
เอาผมมาแล้วครับ คุณหนูของผม
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรครับผมมาแล้ว
ฉันไม่ได้อยากให้นายช่วยฉันอยากให้คริสช่วย
โอ้คริสร็อกสตาร์ฉันอยู่บนสวรรค์เหรอ
ตื่นก่อนเถอะ
นี่นายนี่
โอ้
ไป ไงคริส
สวัสดี
ไง
เขาช่วยฉันก่อนนะ
ไม่เขาชอบฉัน
นี่ฉันต่างหากเล่านี่โถ่ย เฮ้ยนี่
ฉันไปว่ายน้ำก่อนนะ
นี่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 
เดี๋ยวก่อนฮะ
เขาไปไหนแล้วอะ
คริส
เป็น
เธอนั่นแหละ
เอาล่ะฉันจะซ่อนของของฉันไว้โอเค และใช่แล้วแบบนี้แหละ ไม่มีใครขโมยได้แน่
ฮะ เธอมาแย่งคริสของฉันฉันไม่ปล่อยไว้แน่ <laughs> มาลองทดสอบครีมใหม่กันหน่อย <laughs> และทีนี้ก็เพิ่มข้อความลงไปหน่อย <laughs> ต้องแบบนี้สิ
โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ โอ้ไม่นะ
<laughs> ดูเธอสิ
ต้องเป็นเธอแน่เลย
อัลเฟรดหยิบครีมกันแดดราคาแพงแต่ดีมาให้หน่อยสิ <laughs> หืม
คุณหนูครับ โอ้
รับรู้ได้ถึงคุณภาพที่ดี แต่ เอออีทำไมกลิ่นแย่จัง
เออ มันคือครีมสมุนไพรนะครับ
<laughs> สมควรโดนแล้ว
ไหนดูข่าวหน่อยสิ ช่วงนี้มีอะไรดังๆบ้าง
คริสร็อกสตาร์ผู้โด่งดังได้หายตัวไปในวันนี้ ตอนเล่นน้ำที่ทะเล
แฟนๆต่างกังวลเกี่ยวกับนักร้องที่พวกเขาชื่นชอบ
ไม่เข้าใจเลยว่าอยู่ดีๆเขาก็หายไปได้ยังไงอะ
เศร้ามากเลยค่ะ หาเขาให้เจอทีนะคะโถ
หาเขาให้เจอนะคริสหายตัวไปหรอ
โอ้ย ฉันต้องไปเข้าห้องน้ำอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ไม่มีกระดาษนี่นา ใช้อันนี้แหละเอาล่ะไปดีกว่า โอ้ยในที่สุดโอ้ย ไหนอ่านข่าวหน่อยสิ <gasps> คริสหายตัวไปเหรอ อะไรกันเนี่ย ฉันต้องหาเขาให้เจอลุยเลยเดี๋ยวนะเอาล่ะเสร็จแล้วลุยเลย ฉันมาช่วยแล้วคริส
ไม่นะ มันเป็นไปได้ยังไงกันคริสนายอยู่ไหนน่ะ สวัสดีทุกคนอย่างที่รู้กันนักร้องร็อกสตาร์โปรดของฉันคริสเขาหายตัวไปดังนั้นเราจะ อัลเฟรด หาแสงดีๆหน่อยสิ
เออ โทษทีครับคุณหนู
ฉันต้องเตรียมแผนก่อนเอาละไหนดูสิ รู้แล้ว โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่แหละ perfect เลยเอาล่ะได้โปรด
มันฝรั่งทอดคลาสสิก
ในที่สุดเฮ้ยไปกัน
ร้อนจังแฮะฉันจะไปว่ายน้ำสักหน่อย
ได้ครับคุณหนูดูแลตัวเองนะครับ
คริสฉันมาช่วยแล้ว
ง่วงจังเลย
โอ้เป็นไอเดียที่แย่มากให้ตายก่อนแน่ฉันโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ยอะไรกันอะฉันอยู่ที่ไหนอะช่วยด้วย มีใครอยู่ไหม ช่วยด้วยฮะ
หาดนี้แย่ชะมัดเลยฉันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อโอ้
โอ้นั่นมันคริส เขากำลังมาหาฉัน ดูเขาสิ หล่อเหลือเกินอะ ฉันเจอเขาแล้วคริสกอดฉันทีที่รักของฉันอ้าว
ในที่สุดฉันปลอดภัยแล้ว <laughs> กลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องยิงพลุก่อน เอาแล้วนะ
โอ้ ไม่เดี๋ยว
คริสนายทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว
เอาเหมือนนี่นะ
อ้าว
เธอทำอะไรลงไป เยี่ยมเลย
อ้าวเดี๋ยวจะไปไหนอะคริสฉันขอโทษนะฉันขอโทษนี่ฟังฉันอยู่ไหมนี่คริส
เฮ้ยดูรอบๆสิเราอยู่บนเกาะร้างเราจะตายกันที่นี่
ตายเหรอ งั้นเหรอฉันรอดในสถานการณ์ที่แย่ที่สุดมาแล้วฮะ
เออ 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 แล้วเราจะทำยังไงกันต่อล่ะ
ขอคิดก่อนนะ
เฮ้ย
โอ้ นายจุดไฟนะเดี๋ยวไปหาอาหารให้
เออเออไฟเหรอเออ เออ
มีอาหารไหมนะเดี๋ยว นี่ใช่สิ่งที่ฉันคิดไหมเจอของกินแล้วต้องกลับไปหาคริส โอ้มีตรงนี้ด้วยอ้อไม่มีพิษต้องเอาไปด้วยคริสต้อง happy แน่ๆเลย แล้วนี่ต้นอะไรเนี่ย ช่างมันเถอะ เร็วสิตกลงมาหน่อยสิ โอ้ยหัวฉัน ว้า โอ้มะพร้าวนี่ได้อาหารอีกแล้วคริสคร
เออโอ้เธอกลับมาแล้วเหรอ
ิสลองดูนี่สิฉันได้
เออโอ
อ้าว้ เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
ฉันบอกให้นายจุดไฟไม่ใช่เหรอ
เออใช่ วันนี้เธอสวยจังเลย
เออ เออ
เออ
จริงเหรอ
ใช่ตาของเธอมัน
เออ
มัน เออมันเออ
อืม
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วย
เออ
อ๋อ
ฉันที
เออ
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันที ฉันอยู่ไหนเนี่ย
เออเออเออเฮ้ย
คริส นั่นนายเหรอ
เธอเป็นไรไหม
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วล่ะ <laughs> ขอบใจจ้า
อยากได้น้ำหน่อยไหม เออรูบี้
เอ๊ะ
เอาน้ำมาตรงนี้หน่อย
ฮะ ก็ได้เดี๋ยวเอาน้ำที่ดีที่สุดไปให้เลย
เออ
รับไปส
คริส โอ้ ขอบิใจจ้าเอ๊ะ
ขอบใจ
เอ๊ะ
มาดื่มให้เราได้ออกจากเกาะอย่างปลอดภัยกัน
เอ๊ะ
อืม
อืม
ดื่มให้อร่อยนะทุกคน
อืมงับงับ
เอออร่อยจังเลย
เออใช่แล้วเออ
เออมีอะไรผิดปกติหรอ
โอ้ยน่าอายจังเลยนะเธอลองดูฟันเธอหน่อยสิ
เออ เธอทำอะไรลงไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวได้รู้กัน เธอโดนเอาคืนแน่รูบี้ หวังว่าเธอจะชอบหมดนะ
เออใช่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวฉันป้อนนายเองคริส
ไหนดูซิว่าใครจะกรี๊ดแตกก่อนกัน
มายา
เออฮะ
ช่วยเอาน้ำมะพร้าวมาเพิ่มให้หน่อยได้ไหม
ไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอกยา
ช่างเหอะ เฮ้ยเดี๋ยว
เออเออ
คืออะไรเนี่ย
อ๋อ เออ อ๋อ เออ เออ
ไง
เฮ้ยว่าไง อืมโอ้คุณหนู คุณหนู คุณหนูครับ คุณหนูโอ้โหคุณหนู คุณหนูครับ คุณหนู วันนี้พวกเธอดูสวยกันจังเลย
ฮะอ๋อ
เอ้า
ใช่
ฉันต้องเข้าห้องน้ำสักหน่อย ห้องน้ำอยู่ไหนหรอ
นั่นไง
อืม ฮะ
อยู่ตรงนั้นในป่านั่นน่ะ
เออฮะ นั่นเหรอ
นั่นมันไม่ไกลเกินไปเหรอ
ไม่หรอกไปสิไป
อืม ก็ได้ ช่างเถอะ เออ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 โอ้ฉันเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว
โอ้ไม่ต้องห่วงครับคุณหนู ผมมาช่วยแล้วโอ้ เฮ้ยโอ้
อี แต่ฉันปวดฉี่จริงๆนะ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ งั้น โอ้ไม่นะ อย่านะ ใครกันน่ะ ออกไปนะ
โอ้อยู่นี่เอง
อัลเฟรดเหรอ
คุณหนูจริงๆด้วย โล่งอกไปหน่อยเจอคุณหนูแล้ว
แต่นายมาจากไหนน่ะ
ตรงนั้นครับ มาจากเมืองครับ
ฮะ ฉันนึกว่าเราอยู่บนเกาะร้างนะเนี่ย
กลับกันกันเถอะครับ
โอ้